สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่หญิงมีโหมดการใช้งาน Siri มาแนะนำนะคะ โหมดนี้เป็นโหมดที่แม่หญิงชอบใช้งานนะคะ ก็คือการให้ Siri ช่วยอ่านหนังสือให้เราฟังค่ะ เราไปตั้งค่าการใช้งาน Siri กันค่ะ มาที่การตั้งค่าค่ะ เลือกการช่วยการเข้าถึง แล้วเลือกการอ่านเนื้อหาค่ะ สองโหมดนี้แม่หญิงเปิดไว้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้เปิด เปิดเข้ามาจะเจอเป็นสีเทาอย่างนี้ กดให้เขาเป็นสีเขียวค่ะ แล้วไปดูวิธีการใช้งานกันค่ะ แบบแรกนะคะ การอ่านออกเสียงสิ่งที่เลือก แบบที่สอง การอ่านออกเสียงหน้าจอ สองแบบนี้จะอ่านต่างกันนะคะ ซึ่งแม่หญิงอ่ะจะใช้แบบแรกเนี่ยบ่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานกันค่ะ แม่หญิงขอยกตัวอย่างจาก Facebook ของแม่หญิงนะคะ กดแชร์ค่ะ เขาจะขึ้นคัดลอกแล้วก็พูด เรากดพูดค่ะ
วันนี้ฟูสวยกว่าตอนทำคลิปซะอีก ใบหน้าดีใจทั้งน้ำตา หมูกรอบต้องลองค่ะ มันไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยาก มีรายละเอียดที่เราจะจับจุดได้หลังจากทำแล้วทำอีกค่ะ เคล็ดลับหมูกรอบ หนังฟู กรอบนาน กรอบอร่อย ไม่เหนียว ไม่ไหม้แถมเนื้อชุ่มฉ่ำ How to make crispy pork
นี่ค่ะ Siri เขาก็จะอ่านให้เราฟังอย่างนี้นะคะ ให้วางนิ้วสองนิ้วนะคะ ไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วเลื่อนลงมาค่ะ
สุธิสกายโอกายัง สุธิสกายโอกายัง หนึ่งวันเอช วันนี้ฟูสวยกว่าตอนทำคลิปซะอีก ใบหน้าดีใจทั้งน้ำตา หมูกรอบต้องลองค่ะ มันไม่ง่ายแต่ก็
เนี่ยค่ะ เขาจะอ่านทุกอย่างที่หน้าจอจริงๆนะคะ หนึ่งวันก็อ่านนะคะ เราสามารถเร่ง speed ของ Siri ให้เขาอ่านได้เร็วหรือช้าได้นะคะ เลือกได้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กด play
เอกง่ายแต่ก็ไม่ยากยากแต่ก็ไม่เอกก็ไม่ยาก มีรายละเอียดที่เราจะจับจุดได้หลังจาก
กด stop ได้ค่ะ กดปิดตรงนี้เพื่อเลิกใช้งานค่ะ แม่หญิงใช้โหมดนี้เป็นประจำเลยนะคะ ตอนเช้าแปรงฟันทำกับข้าวหรือรดน้ำต้นไม้ทำให้เราใช้สายตาน้อยลงนะคะ อ่านมากๆในมือถือเนี่ย บางทีแม่หญิงก็เบลอๆนะคะ สายตาก็จะเป็นแบบโฟกัสไม่ได้อย่างนี้นะคะ เราก็ลองใช้โหมดนี้ดูนะคะเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ยังไงแม่หญิงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้แม่หญิงด้วยค่ะ บ๊ายบายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ